สวัสดีเดือนแห่งความรักแด่ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง B Miracle 8 คลิปคำพยากรณ์นี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ตามความหมายของศาสตร์แห่งไพ่นาคราช ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณ พิจารณาด้วยความมีสติ พร้อมทั้งนำคำพยากรณ์ไปปรับใช้เพื่อป้องกันหรือแก้ไขสิ่งไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป ขอความกรุณาจากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตคลิปดีๆจากทางช่องค่ะ ในคลิปนี้ดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีมิถุน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 การพยากรณ์มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีมิถุน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคทรงครรภ์ นาคสหายและนาคพิภพ ความหมายของไพ่ทั้ง3ใบหมายความว่า เป็นช่วงต้นปีแห่งการเริ่มต้นเรื่องดีๆ ริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งที่สำคัญจากนี้ไปสำหรับท่านค่ะ ท่านจะพบกับการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ เกิดขึ้นในธุรกิจการงานหรืออาชีพที่ทำ ส่งผลให้ชีวิตท่านขยับดีขึ้นเรื่อยๆ การงานจะพบความมั่นคงและความสำเร็จค่ะ ความเครียด ความอึดอัด ความทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องการทำมาหากินจะค่อยๆทุเลาเบาบางลง ท่านจะพบกับความสบายใจมากขึ้น บุญกุศลที่ทำไว้กำลังจะส่งผลในภาพรวมเรื่องต่างๆ ให้ชีวิตขยับไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ รวมถึงญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง มิตรสหาย ผู้หลักผู้ใหญ่ หัวหน้า เจ้านาย คู่ครอง คู่หุ้นส่วนทางธุรกิจ หรือสังคมรอบข้าง จะคอยสนับสนุนช่วยเหลือ หยิบยื่นโอกาสที่ดี และนำพาสิ่งดีๆเกี่ยวกับอาชีพการงานมาสู่ท่านค่ะ อีกทั้งช่วงนี้เป็นช่วงชีพจรลงเท้าสำหรับท่านด้วย ท่านจะต้องมีการเดินทางทั้งใกล้และไกล อันเนื่องมาจากธุรกิจการงาน หรือเรื่องส่วนตัวตลอดทั้งเดือนเลยค่ะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับแร่ธาตุ เพชรพลอย อัญมณีต่างๆ หรืองานที่ต้องเจรจาติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติ ต่างศาสนา กับคนแดนไกล ท่านจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากบุคคลรอบข้าง ส่งผลให้ท่านมีความก้าวหน้า มีความมั่นคง ประสบความสำเร็จ ซื้อง่าย ขายคล่อง กำไรงามค่ะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมิถุนพึงระมัดระวังในเดือนนี้นั่นก็คือ ขอให้ท่านงดเว้นการค้ำประกันให้ผู้อื่น และงดเว้นการให้ผู้อื่นหยิบยืมทรัพย์สินเงินทองของท่าน เพราะจะเกิดปัญหาร้อนใจมาสู่ท่านในภายหลังได้ และในช่วงนี้ท่านอาจได้รับความจุกจิก ความยุ่งยากรำคาญใจ หรือมีปัญหาคดีความต่างๆเกิดขึ้น หรือโดนเอารัดเอาเปรียบจากใครบางคน ที่มีความรู้สูง มีฐานะทางการเงินสูงกว่า มีฐานะทางสังคมดีกว่าท่านค่ะ สำหรับเรื่องการเงินและโชคลาภของชาวลัคนาราศีมิถุน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคมุนี นาคคายพิษและนาคพิภพ ความหมายของไพ่ทั้ง3ใบหมายความว่า การเงินขยับไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ มีเข้ามาหลากหลายช่องทาง ทั้งจากทางด้านธุรกิจการงานและจากด้านโชคลาภค่ะ ซึ่งโชคลาภในที่นี้หมายรวมถึงจากการเสี่ยงโชคก็ได้ จากการได้รับของฝากของขวัญของรางวัลก็ได้ หรือจากคนอุปถัมภ์ค้ำชูก็ได้ค่ะ ตัวท่านมีเกณฑ์ได้เดินทางแบบปุบปับฉับพลันด้วยนะคะ และการเดินทางจะนำมาซึ่งโชคลาภความสำเร็จ ด้านการงานหรือว่าด้านการเงินมาสู่ท่านค่ะ การเจรจาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินการทอง ท่านจะสมหวัง จะเป็นไปตามที่ท่านคิดไว้ แต่ขอให้อดทนรอ เพราะอาจจะมีความล่าช้าออกไปสักระยะค่ะ ช่วงนี้ท่านมีโอกาสได้รับมรดก ได้ทรัพย์สินเงินทองจากวงตระกูล หรือของเก่าต่างๆ จะสร้างมูลค่าให้แก่ท่านนะคะ อีกนัยหนึ่งค่ะ ยังหมายถึงว่า ท่านอาจได้อสังหาริมทรัพย์ในต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัด ต่างประเทศมาครอบครอง หรือมีการลงหลักปักฐานสร้างฐานะ สร้างเนื้อสร้างตัวในแดนไกล ในที่ห่างไกลจากบ้านเกิดเมืองนอน ต้องห่างไกลจากพ่อแม่ญาติพี่น้องค่ะ ซึ่งท่านก็จะพบเจอกับปัญหาอุปสรรคเข้ามาให้ต้องฝ่าฟันเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จะผ่านพ้นจะสำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนบางท่าน เน้นย้ำว่าแค่บางท่านนะคะ อาจต้องสูญเสียทรัพย์สินมรดก หรือมีการแย่งชิงมรดกตกทอดกันในหมู่ญาติพี่น้องเกิดขึ้นด้วย และบางท่านยังอาจหมดเงินไปกับการซ่อมแซมบ้านเรือนที่อยู่อาศัยและยวดยานพาหนะ รวมถึงค่าใช้จ่ายเพื่อสนับสนุนช่วยเหลือผู้อื่นด้วยค่ะ ดังนั้นขอให้ท่านวางแผนและบริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีนะคะไพ่นาคราชก็แนะนำว่า ขอให้ท่านหาโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลต่างๆ ตามที่ท่านสะดวกและตามกำลังศรัทธาของท่าน อีกทั้งให้ท่านหมั่นสวดมนต์เจริญภาวนา รักษาศีลทำสมาธิ ตามหลักของศาสนาที่ท่านนับถืออยู่ค่ะ ซึ่งช่วงนี้ท่านจะมีสัมผัสพิเศษ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักรักษาคุ้มครอง และประทานโชคลาภความสำเร็จมาสู่ท่าน ขอเพียงท่านปฏิบัติ และยึดมั่นในความดี บุญกุศลจะหนุนนำให้ท่านมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ท่านพบเจออยู่ จะทุเลาเบาบางลง ท่านจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งไม่ดีและภยันอันตราย ท่านจะมีความมั่งมีสีสุข เฮงเฮง รับโชครับทรัพย์ตลอดทั้งเดือนตลอดทั้งปี 2565 ค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพข้อควรระวังและคำแนะนำให้กับชาวลัคนาราศีมิถุน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคราชา นาคต้องมนและนาคพิภพ ความหมายของไพ่ทั้ง3ใบหมายความว่า ช่วงนี้ท่านมักมีอาการคิดมาก ย้ำคิดย้ำทำ วิตกกังวล ส่งผลให้ปวดศีรษะและอาจมีอาการวูบ หน้ามืด เนื่องจากพักผ่อนไม่เพียงพอได้ อีกทั้งยังอาจเกิดโรคที่เกี่ยวกับระบบการย่อยอาหาร โรคกระเพาะอาหาร โรคกรดไหลย้อน เกิดขึ้นตามมาได้ด้วยค่ะ ในเดือนนี้ท่านอาจมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ กระดูก เส้นเอ็น ไข ข้อ เข่าต่างๆ รวมถึงบางท่านอาจมีอาการภูมิแพ้เกิดขึ้นได้ด้วย ชาวลัคนาราศีมิถุนบางท่านที่พื้นดวงเดิมเรื่องสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไรนัก ช่วงนี้อาจมีการผ่าตัดหรือเกิดอุบัติเหตุต่างๆ ทำให้ต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลได้ ดังนั้นขอให้ท่านเพิ่มความระมัดระวังในทุกๆการกระทำ ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท และดูแลสุขภาพของตนเองให้ดีค่ะ และช่วงนี้บุตรหลานบริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชา มีโอกาสที่จะนำความร้อนใจมาสู่ท่านได้ด้วย ขอให้ท่านเพิ่มความรอบคอบ ระมัดระวัง และใช้สติ ใช้สมาธิในการแก้ปัญหานะคะ สำหรับเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมิถุน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคแก้วมณี นาคถวายดวงแก้ว และนาคพิภพ ความหมายของไพ่ทั้ง3ใบหมายความว่า คนโสดชาวลัคนาราศีมิถุน ท่านมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ จากการแนะนำของผู้หลักผู้ใหญ่ หรือรู้จักจากสังคมเพื่อนฝูงมิตรสหาย สังคมคนรอบข้าง หรือสังคมที่ต้องทำงานเกี่ยวเนื่องกันค่ะ โดยคนคนนั้นจะเป็นผู้ที่มีความรู้ มีหลักฐานมั่นคงในชีวิต มีนิสัยใจคอที่ดี และจะเข้ามาเกื้อกูลช่วยเหลืออุปถัมภ์ท่านค่ะ อีกนัยหนึ่งยังหมายถึงว่า อาจเป็นคนแดนไกล อยู่ต่างถิ่น ต่างจังหวัด เป็นคนต่างชาติ ต่างศาสนากันกับท่าน หรือมีอายุมากกว่าท่านก็ได้ค่ะ สำหรับคนมีคู่ชาวลัคนาราศีมิถุน ภาพรวมในเรื่องความรักของท่าน ท่านจะมีความสบายอกสบายใจมากขึ้น ความคิดทัศนคติจะเป็นไปในทิศทางเดียวกัน มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับคนรักค่ะ แต่อาจจะไม่ได้หวานชื่นหยดย้อยแบบความรักหนุ่มสาวนะคะ แต่จะเป็นไปในลักษณะที่เข้าอกเข้าใจกันแบบผู้หลักผู้ใหญ่ พูดคุยกันรู้เรื่อง มองตาก็เข้าใจอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งก็อาจจะมีบางช่วงบางเวลาที่ท่านรู้สึกเหนื่อยใจกับคนรัก ความรักไม่เป็นไปอย่างที่ใจคิดอยู่บ้าง แต่ก็เป็นธรรมดาของการใช้ชีวิตคู่นะคะ ความเห็นไม่ตรงกันบ้างเล็กๆน้อยๆพอเป็นสีสัน ไม่ได้รุนแรงถึงขนาดต้องเลิกราหรือต้องวิตกกังวลใจอะไรกันมากมายค่ะ สำหรับคู่ที่อยู่ห่างไกลกันจะได้อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะ หรือสำหรับคู่ที่ก่อนหน้านี้ตัวติดกันตลอด 24 ชั่วโมง ในช่วงนี้ท่านจะมีพื้นที่ความเป็นส่วนตัวให้กันและกันมากขึ้น จะเป็นไปในลักษณะที่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ซึ่งทั้งคู่ก็ไม่ได้นอกลู่นอกทางอะไรนะคะ มีความไว้ใจและมีความรักที่ถือว่าราบรื่นสดใสดีค่ะ และบางท่านในช่วงนี้อาจต้องเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศ ร่วมกันกับคนรักด้วยค่ะ อีกนัยหนึ่งชาวลัคนาราศีมิถุนบางท่าน เน้นย้ำว่าแค่บางท่านนะคะ ที่พื้นดวงชะตาเดิมเรื่องความรักไม่ค่อยดีนัก ในเดือนนี้ท่านอาจมีคดีความมีปัญหาเกิดขึ้นกับคู่ครองคนรัก หรือเกิดขึ้นกับคู่หุ้นส่วนทางธุรกิจได้ค่ะ และนี่คือเรื่องราวดวงชะตาทั้งหมดของชาวลัคนาราศีมิถุน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดี คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา สิ่งที่ดีและเป็นมงคลทุกประการ จงบังเกิดมีแก่ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านค่ะ หากว่าคลิปนี้ถูกใจท่าน ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง B Miracle 8 พบกันคลิปหน้าจบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ และขอให้ทุกท่านมีความรักที่ราบรื่นสดใส มั่งมีสีสุข ตลอดปี 2565 ขอบคุณและสวัสดีค่ะ